และให้เพื่อทุกคนแฟนคลับน้องกันตื่นมาเช้านี้นะคะ วันนี้ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนิดนึงสำหรับกรุงเทพมหานครของเราแดดเปรี้ยง
อืม ใช่เลย
ค่ะเราจะพาไปดูนะคะบรรยากาศซ้อมละครเวทีสี่แผ่นดิน
ดีแล้วพี่ <laughs> เราให้ดูเลยใช่ไหม
ให้ดูกันเลยทีเดียวนะคะ
อุ้ยน้องอยากดูที่สุดเลยเนี่ยน้องตื่นมาดูเลยตื่นเลย
เพราะเผื่อเดี๋ยวเพราะเผื่อเดี๋ยวเปิดอีกตอน
ตอน
<laughs> สายๆบ่ายๆนะคะ
สาย
ก็เป็นการซ้อมกันค่ะนะคะ แบบว่าเต็มรูปแบบคือเรียกง่ายๆคือรันทรูนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาประมาณ
ๆอืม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 
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะสำหรับละครฟอร์มยักษ์สี่แผ่นดิน ซึ่งเป็นเรื่องราวของแม่พลอยนะคะ เป็นสาวชาววังนะคะซึ่งเกิด
อืม
ในสี่รัชสมัยด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็พี่นกสินใจค่ะ เรื่องนี้ก็รับบทบาทกันแบบว่าเต็มตัวเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่วัยเด็กนะคะ
อืม
วัยสาวเป็นน้องมัดหมี่แล้วก็ทั้งวัยที่มีลูกเต้าด้วยกันนะคะก็มีคุณน้องตูมตามสิงโตรวมทั้งน้องอาร์เดอะสตาร์ด้วยค่ะนะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศการซ้อมให้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์นะคะ นักแสดงรวม
ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรวมนะคะในแก๊งเด็กๆนะคะ มีน้องมัดหมี่น้องกันน้องอาร์ตูมตามและสิงโตนะคะ
อืม น้องนี่ไม่ได้ช่วยอะไรพี่แจ็คเลยเพราะน้องมัวแต่จะดู
อ่า ใช่ เออนะคะไม่เป็นไรวันนี้โอ้จัดหนักนะจ๊ะ
เออ น้องเหรอ เราอยากฟังเราอะ
แล้วถ้ายังคิดถึงน้องกันไม่พอ
ทำยังไงพี่แจ็ค
หลายคนบอกให้เอากันคู่กับมัดหมี่นะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจัดการมัดหมี่ให้ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะ นี่
ค่ะ
ผมพี่เป็นรอนนิดนึงนะคะ มาจากยุโรปจ้ะ
ค่ะ แน่นเลยนะพี่
<laughs> นี่คลายแล้วนะคะ
เออ
แล้วก็นี่เลยค่ะนะคะสำหรับพี่นกนกสินใจแล้วก็พี่อุ้ยเกรียงไกรนะคะ ซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่แล้วก็คือตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้ที่จะถ่ายทอดเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์นะคะ
อืม
รวมทั้งที่สำคัญเรื่องความรักสามัคคีความรักชาติ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็พูดตามตรงว่ายุคนี้เป็นยุคที่คนไทยแบบรักกันน้อยลงนะคะ
แตกแยกเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ดังนั้นนะคะ ละครเวทีเรื่องนี้นะคะสี่แผ่นดินก็คงจะเป็นอีก
ค่ะ
part หนึ่งนะคะของความบันเทิงที่อาจจะทำให้คนไทยได้หันกลับมามอง
อืม
แล้วก็รักสามัคคีรักแผ่นดินไทยมากขึ้นด้วย
ใช่เลยนะคะ
พูดแล้วแบบว่าจี๊ดใจมากไม่ให้เสียเวลาเราไปดูละครเวทีสี่แผ่นดินกันแบบ
อยากดูอ่ะสามัคคี อยากดูแล้ว
เต็มรสชาติเต็มองค์ประชุมกันเลยค่ะ จัดไปเต็มๆไม่ให้เสียเวลาไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูเลยดีกว่าค่ะ
ต่างวันย่อมมองต่างไป ผูกพันและมีแสงไกลหมุนเวียนไม่เคยว่างเว้น ดีพอย่อมไม่มีวันจะเห็น วันคืนพันแปรเช่นกัน ภาพคงพันแปรตามไป ภาพเปลี่ยนวันย่อมแปรเปลี่ยนผัน และภาพเราสองคู่ ผันแปรตามไปบ้างไหม ภาพเรา ต่อไปจะเป็นอย่างไร ภาพเราย่อมแปรเปลี่ยนไปสักวันย่อมต้องจากกัน เพียงหัวใจจากฉัน จะอยู่นานค้ำฟ้าไม่ได้ เมื่อไรตัวฉันตายเมื่อนั้นหัวใจหยุดยั้ง ไม่มีใครยั่งยืนคู่ฟ้า ไม่มีคำว่าชั่วนิรันดร์ จะรักถึงวันสุดท้าย หากวันฉันสิ้นใจ อย่าพูดเลยอย่าเอ่ยอย่างนั้น มันเป็น ภาพเราจากกันสักวัน นั้นทำใจคอไม่ดี เราจง พอใจในภาพวันนี้ ทำใจรับภาพที่ จะมองเห็นในความรัก
เป็นไงครับน้องมัดหมี่ครับ
ก็ความความพร้อมตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็
อืม
เอ่อก็ทุกคนเต็มที่มากๆค่ะแต่
ครับ
ครับ
ว่าตอนนี้สิ่งสำคัญดูแลสุขภาพเป็นหลัก
ครับผม
<laughs> เพราะว่าใกล้ติดติดหวัดกันเยอะค่ะ
<laughs>
รู้สึกเป็นตัวละครขึ้นใช่ครับเพราะว่าตัวละครมันจะดำเนินเรื่องมาตั้งแต่
อืม
แผ่นดินที่หนึ่งถึงแผ่นดินที่สี่แล้วก็มันจะมีการเติบโตมีการพัฒนาของตัวละครมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกชายครับสามคนซึ่งความคิดเห็นแตกต่างกันมากมันมันมันเห็นถึงความ ขัดแย้งกันแล้วก็ ความพัฒนาของตัวละคร
ครับ ก็ ต้องบอกว่าเป็นบทที่หินบทหนึ่งเลยครับเพราะว่าคือในเรื่องรับเล่นเออเล่นเป็นออสนะฮะบทบทก็คือจะมีคือในเรื่องนี้จะต้องเล่นในหลายบุคลิกหน่อยคือออสเขาจะเป็นคนที่คอยประสานรอยร้าวของบ้าน
ครับ
ประสานรอยร้าวของพี่ชายทั้งสองคนแล้วก็รวมถึงจะต้องเป็นเสาหลักให้คุณแม่ด้วยเงี้ยครับก็จะมีมุมทั้งสนุกสนานเฮฮาแบบน่ารักน่ารักไปเลยหรือว่าเป็นมุมที่แบบค่อนข้างจริงจังหรือมุมที่น่าสงสารสุดๆอะไรเงี้ยครับแบบก็เลยแบบเรื่องนี้ก็เลยแบบได้เล่นแบบในหลาย character เลยครับใช่ครับ
มีอุปสรรคอะไรกันบ้าง ครับ
ครับ
สุขภาพอะค่ะ
กันครับ
ผมผมก็เลยครับ ก็สุขภาพครับ เพราะว่า
พอคนปล่อยเชื้อเลยค่ะคนนี้
เพราะว่าของกันเนี่ยคือเราต้องต้องซ้อมทั้งคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วย
ครับ
แล้วก็ซ้อมทั้งละครเวทีก็จะจะทำงานหนักนิดนึงครับ
เอ่อ
ก็จะป่วยคนแรกเลยนะครับ ผมก็ไปติดพี่ๆน้องๆหลายๆคน นะครับขอโทษด้วยสำหรับใครที่ที่ติดบาดจากกันครับผมก็อุปสรรคคือสุขภาพครับก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับตอนนี้ใครที่ยังไม่ป่วยก็ใส่หน้ากากเอาไว้ซะนะครับผม
ครับ โอเค
ครับ
ครับ ใช่ครับก็จะบอกว่าเป็นเป็นบทที่ คือเขาเรียกว่าตัวละครมีมีมีความแข็งแกร่งที่สุดในในเรื่องแล้วก็แบบว่าเป็นเป็นตัวที่ พาให้เรื่องดำเนินไปจนจนถึงสุดท้ายครับเพราะว่าแบบเขาจะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนเวลาที่ดูอย่างอย่างผู้ผู้ชมที่ดูจะรู้สึกว่า เอ่อ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเมื่อคนนี้เข้ามาพูดจาแบบนี้หรือทำอะไรแบบนี้ไว้อะไรเงี้ยครับจะเป็นตัว ร้ายกาจไหมนะครับก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่อุดมการณ์ แปลกแปลกจากคนอื่นแล้วก็เด่นชัดชัดเจนจากคนอื่นมากครับก็เลยทำให้รู้สึกว่า
ชัดเจน
มันไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนคนอื่นเขาเหมือนแกะดำในฝูงนะครับ <laughs> ครับ ก็ตอนนี้ก็ก็จะเป็นเรื่องของตอนแรกก็จะเป็นเรื่องของสมาธิอะไรเงี้ยครับเพื่อว่าแบบเราจะได้มีสติอยู่กับบทละครอยู่กับตัวละครเพราะว่า แต่ว่าช่วงหลังๆครับก็ก็จะมีดีขึ้นแล้วเพราะว่าแบบเราเราเริ่มอินกับตัวละครมากขึ้นเริ่มอยู่ในอยู่ในเรื่องราวมากขึ้นแล้วก็ จะจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับผม
ถึงครับถึงครับ
ถึงครับถึงครับ
ค่ะถึง
ถึงครับ
ถึงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูค่ะ
ถึงครับ
ครับ
ต้องรอดูต้องมาดูจริงต้องซื้อบัตรนะ
ใช่ครับ ต้องซื้อบัตรด้วยครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ก็ในเรื่องรับบทเป็นแม่พลอยช่วงวัยสาวนะคะก็เป็นช่วงที่มีความรักแล้วก็แบบ มีหลายอารมณ์เหมือนกันนะคะในช่วงนี้ก็ถือเป็นเรื่องเรื่องแรกในชีวิตของมัดหมี่แล้วก็ยากไหมก็ต้องต้องยากอยู่แล้วเพราะเราก็เป็นครั้งแรกนะคะแต่ว่าได้มาประกบเดอะสตาร์ทั้งทั้งสี่คนแล้วก็ทุกคนเป็นกันเองมากๆเราเราเป็นเดอะสตาร์ ค่ะ ค่ะก็ก็ก็ดีก็ดีดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้เล่นเรื่องนี้เพราะว่าเป็นวรรณกรรมที่เรียกว่าเป็นวรรณกรรมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับคนไทยทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องจิตใจชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ เหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆว่าเรามาถึงวันนี้ได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่บอกค่ะต้องรอไปดูเองค่ะ
สามคนที่แบบเป็นละครเวทีเรื่องแรกแล้วค่อนข้างที่จะยากเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เป็น
เดอะสตาร์
สิงโตก่อนก็ได้ครับ
ครับ
เรื่องเรื่องแรกแล้วค่อนข้างเป็นบทที่ยาก
ก็ ก็ต้องบอกว่าหินครับหินแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่งานช้างนะเป็นงานยักษ์เลย เพราะว่าเป็น production ที่ใหญ่มากแล้วก็นักแสดงเยอะนะครับแล้วก็คือเราก็ต้องมา เล่นซึ่งต้องบอกว่าสี่แผ่นดินเนี่ยแฟนๆเยอะมากคือแฟนๆของหนังสือเยอะอยู่แล้วเรายิ่งเราต้องมาถ่ายทอดจากตัวหนังสือเนี่ยให้เป็นตัวละครซึ่งจะต้องให้เขาแบบเออเขาเรียกว่าเห็นภาพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยิ่งยากเข้าไปอีกแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นการพัฒนาเรานะฮะได้ได้ได้ฝึกแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเงี้ยครับผมก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ดีอะฮะครับผมครับ
ตามกันว่า
ครับสลับกันก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกครับ ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเราเราได้มีโอกาสเอ่อผ่านงานแสดงมาแค่เรือนแพนะครับเรื่องเดียวแล้วก็มีพื้นฐานกับจากหม่อมน้อยมาแล้วก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดนะครับ ผมวรรณกรรมที่มีคุณค่าแบบนี้นะครับการคิดว่าเอ่อคือตอนแรกเนี่ยที่ที่รู้ว่าจะได้เล่นได้เล่นเป็นคุณเปรมเนี่ยนะครับบอกตรงๆว่าไม่รู้ว่าคุณเปรมคือใคร <laughs> นะครับก็แบบว่าพอพอรู้ว่าทีหลังว่าคุณเปรมเนี่ยคือคือเอ่อสามีของของแม่พลอยก็ก็ดีใจมากๆ แล้วก็แล้วก็พอได้รู้เรื่องราวทั้งหมดของสี่แผ่นดินแล้วเนี่ยนะครับการคิดว่า ต่อให้การได้เป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญหรือไม่สำคัญก็แล้วก็แล้วแต่ในในละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยนะครับการก็ภูมิใจมากๆที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดเอ่อวรรณกรรมที่มีคุณค่าแบบนี้ครับผม
คุณตาไม่เคยผ่านงาน
ครับ ครับ
แสดงใดๆมาเลยยังไงบ้างพอต้อง
ก็ จะบอกว่าเหมือนพี่กันเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าอั้นคือใคร <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราเราเราก็เพิ่งมารู้จักแล้วก็มาศึกษาเรื่องราวทั้งหมดใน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 ตอนที่เราเริ่มกับเริ่มเข้ามาซ้อมเข้ามาศึกษาจริง ๆ ตรงเนี้ยครับ ก็รู้สึกว่าภูมิใจครับภูมิใจมากเพราะว่า อย่างหนึ่งคือเราได้เป็นได้เป็นตัวที่ห่างไกลกับตัวเองมาก แล้วก็แบบว่าเราเรามีการเหมือนเหมือนมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการแสดงอะไรหลายอย่างมากที่มันแบบยากมาก แต่พอพอมันทำได้มันรู้สึกภูมิใจครับ มันรู้สึกว่า เราเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็แบบดีใจมากครับที่ที่แบบได้พัฒนาตัวเองด้วยครับผม
พี่อาร์คะ
ครับ
หลายเรื่องแล้วค่ะ ถามว่าเรื่องนี้มันยากง่ายต่างจากเรื่องที่เคยเล่นเล่นมายังไงเป็นพ่อมาก
ก็จริงๆแล้วมันมัน character มันก็แตกต่างกันคือคือเรื่องพ่อมากเรื่องแม่นาคเนี่ยนะครับมันจะยิ่งใหญ่ความรัก
อืม
ความรักจะยิ่งใหญ่มากระหว่างพ่อมากกับแม่นาค
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวละครอ้นเนี่ยเขาจะมี goal ของเขามันมันตัวละครตัวนี้จะรักชาติมากชาติกับพระมหากษัตริย์คือยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด เลยครับเราเราจะมีธีมแค่นี้เลยเราเรายึดตรงนี้อยู่เราเราก็จะไปตามตัวละครได้แล้วครับ
อืม
มีคำแนะนำน้องๆไงบ้างคะ
ไม่ค่อยมีนะน้องๆทุกคนก็เก่งหมดแล้วนะ
โอ้
เล่นเรื่องนี้ชิลขึ้นไหมคะ
อ่ามันชิลขึ้นในเรื่องของ อ่าไม่ใช่ครับคือคือเรื่องเรื่องแม่นาคเนี่ยมันจะมีต่อสู้กันโน่นนี่นั่นแล้วก็ร้องเพลงมันจะทำให้แบบเหนื่อยมากหอบมากแต่เรื่องนี้ไม่มีตรงนั้นมันก็เลยแบบว่าเออมันมันก็เลยรู้สึกว่า สบายขึ้นแล้วก็มันมีการแชร์บทกันหลายๆคนเนี่ยนะครับเออมันมันมันก็จะได้ออกมาน้อยน้อยน้อยกว่าแม่นาคนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยชิลขึ้นครับ
แต่พี่อาพลังเขาเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
เหรอ
พลังเขาเต็มเปี่ยม
บ้าพลังครับบ้าพลัง
เสียงร้องดีมาก
ติดตามกันว่าต้องไปดูเลยเพราะว่าเรื่องนี้อะไรดียังไงบ้าง
อืม มันมีครับ
ก็เอ่อเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเหมือนกันไหมไม่เป็นไรอ่ะเพลงเพราะมากค่ะบอกไว้ก่อน
เออ
<laughs> ทั้งสามช่วงแบบช่วงตอนเด็กสาวหรือว่าหนุ่มแล้วก็ตอนที่มีลูกๆสามคนเนี่ย
อืม
เพลงเรื่องนี้เชื่อว่าไม่น่าผิดหวังกันนะคะ
ครับ
ครับก็เป็นวรรณกรรมที่คลาสสิกมากแล้วก็จะสอดแทรกประวัติศาสตร์เข้าไปว่าช่วงนั้นเนี่ยบ้านเมืองของเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างบรรพบุรุษของเราลองผิดลองถูกอะไรมาบ้างแล้วถึงมีทุกวันนี้
ครับ
ผมคิดว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูเรื่องนี้เนี่ยน่าจะมีทัศนคติมีอุดมคติที่เปลี่ยนไปไม่มากก็น้อยกับประเทศไทยและก็พระมหากษัตริย์ครับ
อืมก็ได้ข่าวว่าแบบบัตรเต็มเร็วนะครับ ก็รีบๆจองนะครับ
ครับ
แล้วก็มาดูพวกเรานะครับ
เออ
แล้วก็ยังมีนักแสดงอีกหลายท่านครับอย่างพี่นกสินใจพี่ตรงเหน่งนะครับพี่
ครับ
พี่อุ้ยเก่ง
ตี
พี่เก่ง
ไกล
เก่ง
กว่า
พี่อุ้ยนะ
ไกล
ครับผม
ครับผมแล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะครับ ก็อยากให้มาดูกันเยอะๆครับ
พวกเราซ้อมเต็มที่ครับ
ครับสิบเก้าตุลาคมนี้นะครับรอบแรกครับผมก็เปิดขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับคุณตามครับ
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้พูดอยู่คนเดียว
เอาโอเคครับก็
เล่นที่ไหนเล่นที่ไหน
เราได้ที่รัชดาชัยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ ก็ก็คือ ใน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 ความที่ตูมตามเป็นน้องใหม่ที่สุดครับ ก็เข้ามาได้สัมผัสกับความความตั้งใจของทุกคน แล้วก็ จนจนจนเรารู้สึกว่ามัน คุณค่าเยอะแยะมากมายครับกับละครเวทีเรื่องนี้ แล้วก็คือคนไทยทุกคนเนี่ยถ้าได้ดูก็จะจะจะมีความรู้สึกว่าประเทศชาติของเราเนี่ยสะบักสะบอมกับกับเรื่องราวพวกนี้มามากมายแล้ว แล้วก็มาเจอกับปัญหาหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราก็จะได้จะได้มีทัศนคติในการมองมองชีวิตต่อไปด้วยครับ แล้วก็อยากฝากละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ครับผมก็ สิบเก้า ตุลานะครับ จองตั๋วจองบัตรกันได้แล้วครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ